เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผม วันนี้ครับเราก็มาอยู่กับรถใหม่ครับผมเป็น ฮีโน่วิคเตอร์ 12 ล้อนะครับคันนี้เป็นคอกขนผักนะครับผมก็ขนงานเกษตรนะครับนี่เลยครับผมนี่ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับผมเป็น ฮีโน่วิคเตอร์ นะครับผมตัวนี้นะก็ ของแต่งก็จะมีพวก โครเมียมนะครับผมนี่ก็แต่งยุ่นมานะฮะมีนาซาครับผมใส่กระจกนาซามาคันนี้แต่งสไตล์เรียบๆนะฮะทุกคนนะ นี่เรียบหรูแต่ดูแพงนะครับ เป็นสีม่วงครับผมนี่ ก็ระบบไฟก็มีครบเลยนะครับนะระบบไฟนะครับ ภายในก็เดิมๆครับผมเดิมโรงงานนะคันนี้นะ มาดูด้านท้ายบ้างครับผมด้านท้ายนี่จะมีท่อนะครับผมเป็นท่อออกสองฝั่งนะฮะนี่ครับก็ประมาณนี้นะด้านท้ายนะมีแผ่นสะท้อนแสงนะครับผม แล้วก็มีระบบล็อกลูกด้วยนะทุกคนนะมีระบบลากพ่วงด้วยนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับคันนี้ไม่มีพ่วงนะยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้เริ่มแบบต่อตัวลูกนะครับผมก็มีแต่ตัวแม่นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถทักเฟซมาหาผมได้นะครับคันนี้นะ ฮีโน่วิคเตอร์สวยๆเลยครับผม12ล้อนะก็วันนี้เรามาอยู่ที่ map ใหม่ด้วยนะเป็น map ที่ใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหดูดิ นะครับก็เดี๋ยวจะพามาขนข้าวกันนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่ที่ลานนะครับเดี๋ยวเราเอาข้าวมาไว้ที่ลานกันนะครับ นี่ครับโอ้โหท่อลั่นๆอ่ะนะครับคันนี้ อันนี้บอกเลยครับท่ออย่างลั่นนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราเอาข้าวมาใส่ที่ไซโลครับผมเอาข้าวมาเท เอามาเก็บที่ไซโลครับตรงนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวอยู่ที่ไร่32ครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะวิ่งมานะก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเปิดเป็น แผนที่นะครับผมเปิดแผนที่เอาแล้วกันเปิด GPS นะครับก็คือ ผมยังไม่รู้ทางเลยนะเพราะว่ามันเป็นแบบใหม่ครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปเอาข้าวก่อนนะครับ ก็ไปเอาข้าวที่นู้นก็ใช้ไซโลโหลดเหมือนกันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับคลิปนี้ นะครับสำหรับใครที่ชอบ รถคันนี้ครับผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ นี่12ล้อสวยๆเลยก็คันนี้ครับผมทำตามแบบรถจริงเลยนะครับ ทำตามแบบรถจริงเลยนะครับเป็นรถขนผักนะครับอยู่เพชรบุรีนะรู้สึกว่า นะครับรถคันนี้ ลงไปเปิดประตูกันประตูเปิดได้ไหมเนี่ย โอเค เสียงท่อแบบลั่นๆนะฮะ มาแล้วครับคันนี้วิ่งได้90นะครับผม นะฮะก็ ถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะสำหรับผม แต่ก็พอแบบเล่นได้อยู่เนาะ เป็น12แล้วครับดอกยางหนาๆเลยครับผมนี่เห็นไหม ไปมาอยู่ที่แมปเกษตรครับผมแมปนี้สวยมากเลยนะครับเป็นแมปโคตรใหญ่อะนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไปเพิ่มดินนี่คือแบบเจ๋วเลยนะทุกคนนะ ไหนดูระบบไฟหน่อยครับไฟเลี้ยวก็แบบแปลกๆนะทุกคนนะ <laughs> โอ้โหเชี่ยมากเลยครับไฟเลี้ยวโอ้โหตายแล้ว มันมีระบบหัวเด้งนะแต่ว่ามัน ไอไฟเลี้ยวอ่ะมันไม่เด้งตามผมนะครับ <laughs> ไอไฟเลี้ยวอ่ะเดี๋ยวต้องไปแก้ครับผม ชิบหายแล้วไปผิดทางเราต้องไปทางไหนวะ โอ้เราต้องตรงมาครับผม เดี๋ยวเราวิ่งไปตามทางคอนกรีตตรงนี้นะ เมื่อกี้ลืมดูทางนะ เดี๋ยวต้องไปแก้ไฟเลี้ยวด้วยนะทุกคน ไฟเลี้ยวผมยังไม่ได้แก้เลย ไฟเลี้ยวมันไม่เด้งตามหัวว่ะ โอ้โหโคตรอายเลยนะครับ นี่ครับก็มันสามารถแบบปลูกข้าวได้ด้วยนะครับ เห็นไหมมีนาข้าวครับ นี่ถ้าไปเพิ่มดินหรือว่าแบบเพิ่มทรายเพิ่มหินอะไรอย่างงี้นะแบบ ผมว่าน่าจะเล่นสนุกกว่านี้อ่ะเพราะว่าแมปมันใหญ่เนาะแล้วก็ ภูมิประเทศมันแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเหมือนแบบแถบเอเชียดีอะนะทุกคนนะ มาแล้วไหนวะโรงสีไหนวะ เอ้ยไม่ใช่โรงสีดิเป็นลานข้าวครับเราจะไปรับซื้อข้าวมานะ โอ้มีทางรถไฟด้วย อันนี้เป็นโรงงานอะไรนี่ โรงงานมีแต่โรงงานนะครับมีแต่โรงงานแล้วก็แบบหมู่บ้านนะครับก็สายก่อสร้างก็ไม่มีนะต้องแบบทำเองนะลงมอดเอาเองนะครับ ไหนดูแผนที่สิ เราจะมาไล่32ครับก็คือตรงนี้นะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายมา โอเค ไป เช็ดหล่อๆเลยครับเสียดายแต่ไฟเลี้ยวไม่เด้งตามหัวเลยอ่ะ เดี๋ยวไปแก้ใหม่ครับผม ไปแก้ใหม่เลย นี่มาถึงแล้วถึงแล้วเข้าทางไหนวะเนี่ย เข้าทางด้านหน้านะครับ ฟ้าบ ไหนเอ่ยโรงงานไหนวะ เอ้ยมันอยู่ตรงโน้นนี่หว่าทุกคน นี่เราเลยมานี่หว่า <laughs> โอ้โหเราเลยไอ้ทางเข้ามานะครับมันก็ละที่กันเลยนะ นี่ครับใครอยากเอาไปขนผักครับผม นี่ใช้ได้เลย ไหนว่าทางเข้าวะไม่มีทางเข้าเลย มีแต่หญ้าครับโอ้โห <laughs> นี่ครับหญ้าก็เหยียบทิ้งไปเลยครับ นี่ไซโลโหลดข้าวครับผมไซโลตั้งใหม่นะเมื่อกี้เลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเอาข้าวกัน ปั๊บนี่ ข้าวใช่ไหมแล้วข้าวไม่มีเดี๋ยวต้องเติมข้าวก่อน ใส่ข้าวเลย ข้าวไหนวะข้าว ปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โหข้าวเต็มคันเลยครับผม นี่แบกจุกๆกลับบ้านเลยครับเดี๋ยวผมลองกลับทางนี้ดูนะเพราะทางนี้เรามาแล้ว เราวิ่งเข้าเส้นนี้เลยแล้วก็ตรงเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เข้าปั๊มเรานะฮะ อ๋อมันจะมาออกตรงโค้งนี่หว่าตรงนี้นะครับตรงที่เราเลี้ยวผิดนะ ไปกันเลยครับผม ได้ข้าวแล้ว ตอนนี้เป็นข้าวหอมมะลิครับผมเป็นข้าวเปลือก โคตรเยอะผ้าคลุมก็ไม่มีครับผม ถ้าเป็นของจริงผมว่าข้าวน่าจะ ปลิวตามทางนะ <laughs> นี่ รถเท่ๆครับผมรถเท่ๆครับเท่เหมือนคนขับนะฮะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวขอขับภายในบ้างแล้วกัน นี่ภายใน เรียบหรูครับเรียบหรูแต่ดูแพง ไง เรียบหรูแต่ดูแพงครับฟืบโอ้โห มันเหมือนจะวิ่งเร็วอยู่นะทุกคนนะ เข็มไมล์มันขึ้นแค่90แต่ว่าแบบรถวิ่งเร็วมากเทียบเท่ากับมอสตัวธรรมดาเลย อันนี้เป็นมอสที่ผมแปลงมาจากของฝรั่งนะครับมันก็เลยวิ่งได้เท่านี้นะ โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ทำไมไม่มีรถวิ่งวะผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เอ้ยชน ตายละชน เฉยเลยไม่มีรถวิ่งด้วย โอ้โหเสียดายมา เดี๋ยวนะ ไปเลี้ยวทางไหนวะเนี่ย อันนี้เราอยู่จุดไหนวะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ อ๋อยังไม่ถึงแยกครับ โอ้แถวนี้มีแต่โรงงานครับผมเยอะมาก สายว่าแยกอยู่ไหนวะสี่แยก สี่แยก น่าจะเป็น แยกไหนวะแยกนี้ปะ อ๋อแยกเล็กๆตรงนี้ครับ ไปทีนี้ก็ยิงยาวเลยครับ อันนี้เรากลับอีกทางหนึ่งนะ มันไม่ค่อยมีบ้านคนเนาะมันมีแต่แบบ พวกสวนอะไรอย่างงี้นะทุกคน อันนี้มันเป็นนอกเมืองนี่หว่า นะครับมีโรงงานด้วยโรงงาน เอ้ยไม่ใช่ดิโรงอะไรวะน่ะ โรงเลี้ยงหมูอ่ะ โอ้ทางมองไม่เห็นทางเว้ย โอ้ตายละ เข้าเมืองอีกแล้ว เนี่ยตรงนี้ที่เราเลี้ยวผิดเมื่อกี้ครับ <laughs> โอ้มันบอกตรงนี้ว่ะ วันนี้เราวิ่งแป๊บเดียวเองว่ะทุกคน เดี๋ยวมีเสร็จไปดูแมปสักหน่อยมีอะไรบ้าง แล้วไหนโรงงานผมวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเลยอีกแล้ว เลยครับเลยทางเลี้ยวนะ สองรอบแล้วผมหลงทางสองรอบแล้ว เอ้ยสุดยอดโอ้ยชนกำแพงเว้ย <laughs> เอาแล้วทางเข้ามันอยู่ไหนอ่ะผมออกมาเมื่อกี้นี่ อะไรวะ <laughs> อะไรครับเนี่ย ออกมาเมื่อกี้นี่ผมจำทางเข้าไม่ได้ซะละ อ๋อทางเข้าอยู่ตรงนี้อ๋อเมื่อกี้เรามาถูกแล้วนี่หว่า นี่มาแล้วไซโลอยู่ไหนเอ่ย เราไปเก็บที่ไซโล อันนี้เป็นข้าวเปลือกครับผม อันนี้เราไปซื้อมานะไปซื้อมาตุนไว้นะมาเก็บไว้ โอเค ก็เดี๋ยวดัมเลยครับนี่เดี๋ยวผมพามาดูระบบดัมรถคันนี้นะ นี่ครับผมเป็นตัว ไฮดรอลิก2ตัวเลยนะครับโอ้ดันขึ้นนะ นี่ด้านลายนี่แบบ paint อะไรมาด้วยนี่ <laughs> เพ้นลายธงชาติมาด้วยนะครับ โอ้ สวยๆครับสวยๆเนี่ยเรียบร้อยครับผม อันนี้ไม่มีท้ายตบนะ ออปชั่นไม่มีครับ ประมาณนี้แหละทุกคน ดำมันก็จะลงช้านิดนึง โอเค สวยเลยนะครับสวยเลยดำเกษตร อันนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่โหลดข้าวนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปแปลงเป็นดัมขนดินแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำตัวลูกด้วยตัวลูกพ่วงนะทุกคนนะ โอเค จอดตรงไหนวะ โอเคครับผม นี่วันนี้เราวิ่งข้าว หนึ่งเที่ยวแล้วกันนะครับ นี่ครับก็มา รีวิวรถใหม่นะครับผม <laughs> นี่ โอเค ก็ยังเก็บงานประมาณ เหลืออีกประมาณ 5% นะทุกคนนะได้ 95% แล้วนะครับ ประมาณนี้ สำหรับใครชอบครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ